เชอรี่พาลูกบอลนีหยอาในชิแคบบูราเลยถ้าเรื่องนั้นเราไม่รู้อะเราไม่แน่ใจเชรี่แม่แค่ลไอแม่ดีเลยมาปอลนเหยอาเปี่ยนตัวชาต้ยเดยชีนี่รับเชอรี่นี่ยคงใชมีดดาวนนแออกเแคเชอรีไปที่นั่นมาจริงๆหรอไม่ได้นะมันอันตรายฉันแค่จะมาห้ามเธอ ห้ามเหรอห้ามอะไรเธอมีส <bekommen brainstorm> ิทธิ์อะไรมาห้ามฉันฉันมีสิทธิ์ห้ามทั้งเธอแล้วก็เชอร์รี่นั่นแหละฟอรจูนีบีมาทอลลนปพิจารณาในตัวซีซีมีอะกูฟอร์จูนีบีแอปพลิเคชัเนี่แหละไทยไลฟ์จีชุดในมาเร็ว